อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
เก๊กฮวยครับ
ชื่อเก๊กฮวยโอ้ยชื่อเท่มากเลยอ่านี่หน้าตาก็จะเขียวๆหน่อยนะ
ครับ
<laughs> อ่าในระหว่างนี้เล่าชีวิตตัวเองหน่อย
เบื่อเบื่อ
เบื่อเบื่อเรื่องอะไรอ่ะ
พอดีแม่เพิ่งเสียปีแล้วครับพี่
อ๋อมันยังแบบกระทบกระเทือนจิตใจเรา
ใช่ใช่พี่ใช่
มันทำให้เราไม่อยากทำอะไรเลยไหม
ใช่บางทีเวลาทำอะไรอยู่เงี้ยมันก็รู้สึกแบบ นึงอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ย
คิดถึงแม่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เราก็เครียดเราก็กินพวกเบียร์พวกอะไรอย่างเงี้ยพี่อ่า
อ่าฮะ อ่าความเครียดมันก็ทำให้เราติดเหล้าติดเบียร์
ใช่ใช่พี่
ทุกวันนี้ยังดื่มอยู่ไหม
ไม่ไม่
แล้วอะไรที่ทำให้เราจุดประกายว่าแบบเชี่ยกูต้องเลิกแล้ววะ
มีลูก <laughs> พอมีลูกมันก็เริ่มคิดแล้วว่าต้องเลิกนู่นเลิกนี่อะไร
อ่าเออนะเฮ้ยคือที่หลายๆคนบอกว่าพอมีลูกแล้วแบบเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นมันมันคือเรื่องจริงเลยฮะ
จริงครับ
อ่าถ้าสมมุติแบบมีเพื่อนยื่นเบียร์ให้กินกินไหม
ไม่กินนี่
สักจิบหนึ่ง
ก็ดีนะ
ก็ดีนะ <laughs> ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องทำอะไร
เดี๋ยวรอมันสุกแล้วครับพี่
อ๋อนี่เราพลิกด้านแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
นี่โอ้โห น่ากินเวอร์